สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะ สอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือ โหรวิศวะพารวย ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่มาติดตามรับชมรับฟัง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาฟังใหม่ๆ ช่อง โหรวิศวะพารวย ผมจะเน้นเกี่ยวกับตัวเลขมงคลนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบลองเข้าไปศึกษาหาความรู้ ไปรับชมรับฟังเพื่อที่จะลงทุนน้อยได้กำไรงาม ส่วนช่องดวงมงคลชีวิตเช่นเคยครับ ผมเน้นสอนนะทุกท่าน ทำไมผมถึงต้องมาสอน ผมเสียดาย องค์ความรู้โหราศาสตร์ เชื่อมเถอะครับ สักวัน จะลดน้อยลงไป น้อยลงไป นะครับ ดังนั้น เก็บไว้เถอะครับ องค์ความรู้ประเภทนี้จะหายากขึ้นทุกวัน แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ผมจะมาเน้นเกี่ยวกับ การแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตาเพื่อที่คุณจะได้ไปประยุกต์ใช้ การแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตามีเยอะแยะมากมาย แต่ที่เป็นแก่นแท้คือต้องใช้ โหราศาสตร์เป็นแก่นแท้เสียก่อนนะครับ ส่วนวิธีที่ยากที่สุด ในการเสริมเติมแต่งคือ อันดับหนึ่งเลยครับ คือแก้ที่นิสัย ดังนั้น เรื่องอื่นเป็นเรื่องรองครับ เรื่องอื่นเป็นเรื่องเล็กทันที ถ้าเกิดคุณแก้ที่นิสัยได้ คุณไม่ต้องไปเสริมเลย การสวมแหวนไม่ต้องไปยุ่ง การแก้หัวข้อบาลัยคุณไม่ต้องไปยุ่ง ห่วงทรงห่วงซุยไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองครับ เสียดาย ถ้าเกิดคุณแก้ที่นิสัยได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่านิสัยของคุณขยันมากแล้ว ขยัน เช้าเย็นเช้าเย็นไม่หลับไม่นอนขยันมากๆ คนเพศนี้มีแต่ทำไมไม่รวย เชื่อมเถอะ ถ้าเกิดเป็นคุณ คุณย้ายถิ่นฐานเลย เพราะคนจีนเขาถือเรื่องชัยภูมิมาก ถ้ามันอยู่ที่นี่แล้วไม่เจริญ เชื่อไหมบางคนเนี่ยย้ายไปอยู่เมืองนอกเมืองนากลับร่ำรวยมั่งคั่ง เพราะ โหราศาสตร์มันเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดคุณอยู่บ้านเกิดเมืองนอนแล้วรวยอ่ะ ถามเถอะ เชิญที่คุณไปอยู่เมืองนอกเมืองนาคุณยังไม่ไปเลย นี่คือวัฏจักร นะครับ ดังนั้นนิสัยสำคัญสุดดูตัวเองเลย แต่ถ้าเกิดโอ๊ยเราอยากรวยแต่ไม่เคยเปลี่ยนนิสัยคืออะไร ตื่นเช้าก็ไม่ตื่น ฉัน จะตื่นเย็นตื่นเย็นแต่ไม่เคยทำงานไม่รอดสักรายครับ ดังนั้นอันดับหนึ่งคือแก้ที่นิสัย อันดับสองคือการสวมแหวน อันดับสามคือแก้หัวคอบาไหล่จรดปลายเท้าเรามาจะเรียนกัน อันดับ4และ5คือการแก้ชัยภูมิและฮวงจุ้ย 6 7 คือแซกีและฮวงซุยเป็นศาสตร์ของคนจีน แต่นั่นแหละเชื่อผมเถอะ จะน้อยลงไปเร็วยิ่งกว่าโหราศาสตร์ เพราะอะไรรู้ไหมครับผมไม่ได้ค้านนะแต่เขาเก่งจริง คืออะไรทุกวันนี้ คนจะไปไหว้อะครับช่วงเชงเม้งรถน้อยลงไปครับเมื่อก่อนนี้รถติดเทวเดียวนี้นะโอ้ <laughs> แทบจะไม่ติดเลยนะครับดังนั้นเรามาเรียนรู้กันครับดวงครูดวงที่4เรามาแก้ในเรื่องของเสริมเติมแต่งในเรื่องของช่องปัตตนินะครับจะเรียกช่องก็ได้ เรียกภพก็ได้นะครับ ตามใจเราเลยเรือนก็ได้ปัตตนิแปลว่าอะไร คู่ครอง หุ้นส่วนคนใกล้ชิดสมมติว่า เราไม่อยากมีคู่ครองน่ะอาจารย์ไม่แก้ไม่เสริมไม่เติมไม่แต่งได้ไหมสิทธิ์ของคุณครับ แต่บังเอิญว่าคุณทำธุรกิจล่ะสุดท้ายคุณก็ต้องมาแก้เหมือนเดิมมาเสริมมาเติมมาแต่งเหมือนเดิม นะครับดังนั้นก็ เรียนรู้กัน มาดูกันครับ กฎข้อที่1ไปดูลัคนาเขาว่าเขาเป็นดาวคนหรือดาวเทวดา นะครับคนหรือเทวดา ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้ว เราก็ต้องจัดมาครับหนึ่ง วิธีการดูดาวคน ดาวคนมีดาวอะไรบ้าง ดาวอาทิตย์เลข1ดาวจันทร์เลข2ดาวอังคารเลข3ดาวพุธเลข4ดาวศุกร์เลข6ดาวเสาร์เลข7นี่คือกลุ่มของคน ส่วน ลูกครึ่ง เป็นเทวดาหรือเป็นคนก็ได้ตามอัธยาศัยเขาเลยได้ว่าลูกผีลูกคนได้ไหม <laughs> ก็แรงไปเนาะก็คือพูดเพราะคือกึ่งคนกึ่งเทวดาครับคือเอาแน่นอนไม่ได้แล้วแต่เองอ่ะ สิทธิ์ของเองเลยนะครับก็คือพฤหัสเลข5กับ ดาวราหูเลข8ส่วนเทวดาจ๋าเลย ก็คือดาวมฤตยูกับดาวเกต นะครับดังนั้น มีคนถามผมว่าอาจารย์ ถ้าเกิดในดวงเขามีเลข1กับเลข0ล่ะอันนี้เป็นเทวดาจ๋าเลยครับ ไม่มีลูกครึ่ง แต่ถ้าเกิดดวงใครบางคนเป็น5กับ8อันเนี้ยเป็นลูกครึ่งเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดอาจารย์แล้วมันบังเอิญว่าดวงของคนนั้นมี9เข้ามาล่ะจะเป็น9หรือเป็น0ก็เป็นเทวดาทันทีครับไม่มีข้อยกเว้น นะครับ อะไรก็ตามที่มีเลข9กับเลข0เข้ามาเกี่ยวข้อง ถือว่าเป็นเทวดา ทันทีครับผมดังนั้น ลัคนาเขาอยู่นี่ไม่มีดาว เราก็ต้องดูตามกฎเล็งเป็นดาวมฤตยู นะครับดังนั้นเขาเป็นเทวดาแน่นอนไม่มีข้อยกเว้น ต่อมานะครับเราต้องการอยากรู้ว่า ช่องปัตตนิ คู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิด อยู่ราศีกันนับ7 1 2 3 4 5 6 7ทุกท่านนับ7นะ ได้ดาวมฤตยูเราก็ไปดูว่าราศีกันอยู่ตรงไหนเอ่ยราศีกันอยู่บริเวณท้องน้อยหรือสะโพกนะครับนี่คือท้องน้อย อันนี้เครื่องเพศ อันนี้สะดือ ท้องน้อยคือบริเวณนี้ครับ นะครับ ดังนั้นวิธีวัดท้องน้อยง่ายสุดครับ เอา นิ้วโป้งแตะที่ สะดือเอานิ้วก้อยแตะที่เครื่องเพศตรงอุ้งมือกลางนั่นแหละครับคือท้องน้อย นะครับวิธีเช็คนะ ต่อมา เขาเป็นดาวมฤตยูอาจารย์หาอะไรมาแขวนท้องน้อยดีล่ะ เป็นดาวมฤตยู เพื่อนเขามีอะไรบ้างมี5 8 9นี่คือเพื่อนเขา คือกกเขากลุ่มก้อนเขาดังนั้น ถ้ามฤตยูอยู่ดวงเดียวแบบนี้ คุณภาพดาวเขาเท่ากับ 100% นะครับ พระเกศสมมติว่าตรงนี้เป็นพระเกศเหมือนกัน คุณภาพเขาก็ 100% เหมือนกัน ดังนั้น เมื่อเรารู้ว่ามฤตยูคุณภาพเขา 100% เพื่อนเขาเนี่ยเจ้า8เจ้า5เจ้า9เนี่ยคุณภาพเขาเหลือ50ครับ ดังนั้น ถ้าเกิดเราต้องการมาเอ้ยแกฉันอยากมีแฟนเว้ยทำไงดีฉันอยากมีคนรักกับคนอื่นเขาบ้าง ใช้ราหูเพื่อนซีองค์เดียวได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะอะไรคุณภาพเขา 50% จะมาดึงฉันขึ้นจากโคลน จะมาดึงฉันอยู่บนสวงสวรรค์แกมีปัญญาเหรือไม่มีหรอกครับพูดตรงๆเลยดึงไปก็เสียเปล่าประโยชน์นะครับ เหมือนกับ เรากำลังเป็นคนตัวเล็กๆไปผลักรถ10 ล้อ นะครับขึ้นเนินด้วยนะขึ้นเนินด้วยไม่ลงเนินนะครับดังนั้นยาก ที่เขาบอกว่าแก้ให้ตายอ่ะมันก็ไม่เกิดมาเกิดผลก็คือหนึ่งเรื่องนี่แหละนะครับหนึ่งเรื่องที่เราต้องรู้ว่าเอ้ยลองแล้วลองแล้วแล้วทำไมไม่เกิดเพราะว่า เราต้องเข้าใจบริบทของธรรมชาติของเขา นะครับดังนั้นก็คือต้องใช้เทวดาสองพระองค์นั่นเองเราก็เลือกเอาว่าจะใช้8จะใช้5จะใช้9เลือกเอา ขอให้มันดีในดวง ดีในมณฑลจักรวาลนี้ก่อนดังนั้นเราก็มาดูครับ บังเอิญว่า เลข8ดีเลข5ดีเลข9ดีแต่ที่นิยมก่อนอย่าเพิ่งไปเรียกใช้ศัตรูถาวรเขาเนี่ยเพราะอะไร มฤตยูอยู่โลกเบื้องล่าง เทวเลข9อยู่เบื้องบนดังนั้นน่ะ เลือกได้ตัด9เขี่ยก่อนอย่าเพิ่งเอามายุ่งเกี่ยวดังนั้นเราต้องใช้5กับ8เอามาแขวนบริเวณไหนเอามาแขวนบริเวณ ท้องน้อยหรือสะโพกนะครับวิธีการคืออะไร คนสมัยก่อนนะครับเขาจะใช้สือว่า เขาจะใช้สร้อยครับเส้นหนึ่งรัดตรงนี้เลย แล้วเขาก็ใช้กระพวนแขวน ใครเคยรุ่นผมนะเขาเรียกว่าปลัดขิกแต่เราไม่ได้ใช้ปลัดขิกนะอารมณ์แบบนั้นน่ะ วิธีแรก วิธีสองเขาจะหย่อนลงมาแบบนี้เลยครับ วิธีสามเอาขอเกี่ยวกางเกงเรานี่แหละแหนบอะแหนบเขาเรียกว่าแหนบ นะครับขออภัย นะครับ เดี๋ยวนะผมกลับไปจุดเดิมนิดนึงดังนั้น เรา ถนัดอันไหนเชี่ยวชาญอันไหนสะดวกอันไหนใช้อันนั้นครับไม่มีกฎตายตัวและหรือในการแขวน นะครับ แต่สิ่งที่ถูกต้องถ้าเราจะใช้เทวดา3พระองค์ สมมติว่าเราจะแขวนบริเวณท้องน้อย เราต้องใช้สร้อย3เส้นครับ ดีสุดเต็มพิกัดคืออะไรความหมายดาวมฤตยู ความหมายพฤหัส และความหมายราหู นี่สร้อยนะ <laughs> ขออภัยด้วยคิเล่คิเล่นะครับสร้อย3เส้น นะครับห้ามมัดรวมกัน ห้ามมัดรวมกันแบบโอ้ยอาจารย์ถักเปียเป็นแบบถักเปียไม่ได้ครับต้องแยกเขามีหน้าที่เขาเอามารวมกันไม่ได้ กับ สมมติว่าอันนี้คือกับอันนี้คือขอบกางเกง คุณก็หาแหนบมาเลยครับ อันนี้คือพฤหัสอันนี้มฤตยูนะอันนี้คือพฤหัสนะอันนี้คือราหูนะอันนี้ได้และดีง่ายสะดวก แต่ต้องอยู่บริเวณอะไร ท้องน้อยหรือสะโพก นะครับง่ายไหมง่ายอันนี้ครับ กับ อาจารย์ไม่อยากเกี่ยวกางเกงอ่ะเดี๋ยวถอดเข้าห้องน้ำถอดเข้าถอดยุ่งคนบางคนเป็นนะเราก็ใช้สร้อย1เส้นครับเชือก1เส้นก็ได้เดี๋ยววันหลังผมเอามาให้ดูวันนี้ไม่ได้พกมานะครับเราก็เหมือนเดิมก็เอา มาแขวน นะครับเอาความหมายของดาว มฤตยู ราหูพฤหัสไม่ใช่เอาตัวเลขมาแขวนนะลูกศิษย์ผมเรียนใหม่อาจารย์เอาเลข8มาแขวนแล้วไม่เห็นได้เรื่องเลยโอ้ยสื่อแทนอเขาบอกเอาความหมายดังนั้นเราไปดูความหมายกันครับไม่ว่าเพราะผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดอันนี้ไม่ว่ากัน อะไรก็ตามที่กฎเกณฑ์บังคับคืออะไรอะไรก็ตามที่ต่ำกว่าสะดือลงไปห้ามใช้อะไรที่เกี่ยวกับมหาเทพครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ อายสงฆ์อาเจ้าหรือผู้ทรงศีล ดังนั้นใช้พ่อแก่ได้ไหมไม่ได้ เกจิอาจารย์ไม่ได้ครูบาอาจารย์ไม่ได้รูปคุณพ่อได้ไหมไม่ได้พ่อแม่ไม่ได้ดังนั้นนิยมบุษราคำ แต่ต้องเป็นสีชาสีส้มสีรสสีอิฐสีไม้สีน้ำตาลเด้อจะบอกให้บางคนว่าบุตรสีเหลืองอาจารย์ก็โอ้ย นะครับเอานะ <laughs> ก็รูปประคำนะครับหรือผลไม้มงคลก็ได้นะครับ ต่อมา มีอะไรบ้าง มีราหูมีดาวเกตมี ดาวมฤตยูนะก็พระพุทธิราชห้ามพระราหูห้ามพระพิฆเนศห้ามใช้ได้เนาะก็มีน้ำเต้า ถ้าเกิดคุณใช้น้ำเต้า อันอื่นก็ต้องใช้เป็นวัตถุ ที่มีความหมายแบบนั้นนะแต่ถ้าเกิดคุณใช้พลอยทั้ง3สิ่งก็เป็นพลอยเหมือนกัน นะครับเขาก็มีดวงจิตของเขาดังนั้นนะสามารถใช้ สีน้ำเงินสีไพลินนะครับหรือตะกรุดที่ห้ามมีความหมายองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ใช้จิ้งจกตุ๊กแกได้นะครับก็แล้วแต่คุณที่คุณหาได้ ส่วนพระเกศได้เก้าห้ามพระศิวลีพระสังฆจายเจ้าแม่กวนอิม พระสีทองนะครับที่นิยมก็มีโป่งคาม ไหมทอง นะครับหรือทองคำก็พอนะครับ ส่วนมฤตยูห้ามพระอุปคุปนะครับพระศิวะ ท่านท้าวเวสสุวรรณยมพบาลเยบาลปู่โสม เจ้าไข่ได้ไหมก็อย่าไปใช้เลยนะครับมันก็จะมินเมเกินไปนะครับเดี๋ยวนี้เขาไหว้กันเยอะก็อย่าไปใช้พระศิวลึงก็อย่าไปใช้นะครับ ส่วนที่ใช้ได้ก็นิยมนะครับนิยมก็คือกระดูกได้ครับผม อัญมณีที่เป็นสีดำอัมพันทองคำขาว บ่วงบาทอันนี้ครับพอได้หนังสัตว์ได้นะครับดังนั้นเราก็เลือกเอานะครับถ้าเกิดเราบอกว่า ดวงเรานะมีดาวมฤตยูดวงเดียวหรือพระเกศดวงเดียวก็ใช้วิธีการนี้ นะครับ มันก็จะเกิดมากเกิดผล สำหรับคุณ นะครับแต่บางสิ่งบางอย่าง อยากจะบอกว่า ถ้าเป็นดาวมฤตยูหรือดาวพระเกศส่วนใหญ่เขาจะเป็นการเจาะ ฝัง นะครับเพราะเป็นของอาถรรพ์โดยแท้จริง เรียกว่าต้องมานะ ไปไหนไม่ได้อารมณ์แบบนั้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันเรื่องชัยภูมิฮวงจุ้ยนะครับดังนั้นก็ฝากทุกท่านนะครับ ผมก็จะเน้นย้ำเหมือนเดิมว่า ถ้าเกิดเราไม่มีพื้นฐานก็เข้าไปเรียน สักครั้งหนึ่งเดือนละ100นะครับไม่เยอะหรอกนะครับ ผมใช้จ่ายเงินไปกับการเรียนในขั้นต่ำว่าหลายล้านแล้วนะ เฉพาะเรียนผมก็ไม่เคยเสียดายกับการเรียนเลยเพราะอะไรผมได้มาใช้ได้มาแนะนำได้มาบอกกล่าวบอกสอนทุกท่าน แล้วก็ไปเรียนเรื่องดีเสียสิบประการอะไรเกี่ยวกับช่องโยกช่องเล้งเราจะได้รู้กฎระเบียบ ของดวงดาวกฎระเบียบของมุมดาวกฎระเบียบของลักษณะพิเศษของดวงดาวหรือดาวคู่เทวดา รวมไปถึง ทำเนียบดาวแล้วเราจะไปประยุกต์ใช้ในการเสริมเติมแต่งดวงชะตานะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง2ช่องทางด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ